ประกันรายได้พืชเกษตรตัวที่สอง ก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะ เป็นโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี หกสามทับหกสี่ วงเงินรวม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ล้านบาทนะคะ แล้วก็ยังมีโครงการคู่ขนานเพื่อเป็นการสร้างเสถียรภาพในราคาของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ด้วย รายละเอียดของโครงการประกันรายได้นะคะ ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี หกสามทับหกสี่ เนี่ยวงเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ล้านบาท ก็เป็นการดำเนินการในลักษณะเดียวกันกับการประกันรายได้ของปีที่แล้วคือ หกสองทับหกสาม ย้ำอีกทีก็คือว่าประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ณความชื้น ร้อยละ สิบสี่จุดห้า ราคากิโลกรัมละ แปดจุดห้า บาท ครัวครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่ ในพื้นที่เพาะปลูก ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั่วประเทศ และโพดเลี้ยงสัตว์ทั่วประเทศ และ ห้าหกสาม ค่ะ แล้วก็จะจ่ายต่อไปในทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน จนถึงวันสิ้นสุดการจ่ายเงินงวดสุดท้ายก็คือเดือนตุลาคมปีหน้านะคะ แล้วก็จะใช้แหล่งเงินทุนจากธกสเช่นเดียวกัน ผลการดำเนินงาน การนำเข้าข้าวสาลีต่อการรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หนึ่งต่อสาม และการตรวจสอบการรับรองนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ อีกสองมาตรการค่ะ คือการดูแลความเป็นธรรมในการซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยกำหนดให้ผู้รับซื้อแสดงราคาณจุดรับซื้อที่มีความชื้นร้อยละ สิบสี่จุดห้า และร้อยละ สามสิบ พร้อมแสดงตารางการเพิ่มลดราคาตามร้อยละของความชื้น และมาตรการสุดท้ายก็คือการดูแลความสมดุลค่ะ โดยจะต้องแจ้งปริมาณการครอบครอง การนำเข้าสถานที่เก็บ และการตรวจสต็อกกับเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ตัวสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับประกันรายได้ก็คือ เป็นโครงการอนุมัติวงเงินเพิ่มเติมนะคะ เป็นแค่วงเงินเพิ่มเติม โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่หนึ่ง ครั้งนี้เนี่ยอนุมัติวงเงินเพิ่มเติม สองจุดสามสี่ พันล้านบาทค่ะ เป็นการเพิ่มเติมจากเดิมที่ครม.เคยอนุมัติไปแล้วเมื่อ สิบห้า ตุลาหกสอง วงเงิน สองจุดสี่ หมื่นล้านบาท ความจำเป็นที่ต้องอนุมัติวงเงินเพิ่มเติมให้กับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเนี่ย เนื่องจาก รัฐบาลต้องจ่ายค่าชดเชยส่วนต่าง ระหว่างราคา ประกันกับราคาอ้างอิงนะคะ เนื่องจากว่าราคายางพาราในตลาดโลกเนี่ยตกลงมากในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด และทำให้ มีผลกระทบต่อราคายางพาราในตลาดประเทศไทย เพราะฉะนั้นส่วนต่างที่ต้องจ่ายชดเชยมันก็เยอะขึ้นในครั้งนี้ก็เลยอนุมัติเพิ่มเพื่อจะได้ดูแลชาวเกษตรกรสวนยางได้ครบถ้วนนะคะ